วันนี้ก็ เป็นวันที่เราจะย้ายรังให้น้องนะฮะ ครับเก็บมาเลี้ยงตั้งแต่วันที่ยี่สิบเก้านะฮะ ก็พฤษภาคม นะตอนนี้ก็วันที่ยี่สิบเจ็ดกรกฎาคมสองเดือน นี่เลย นี่นางพญาเขาเนี่ยเนี่ยเนี่ยวงให้นะ นี่คนไข่อยู่นะเนี่ย นี่นะให้ช่วยกันหน่อยสินี่นะ ตอนนี้คือผมย้ายรังให้ ใครสังเกตนี่จะเห็นมดทหารด้วยนะ เออ แล้วเรามาดูกันย้ายรังของ มดเขาเรียกมดอะไรก็ไม่รู้นะครับ ผมก็ไม่รู้เลี้ยงไป เลี้ยงไป และวันนี้ เราก็จะมาย้ายรังให้สองรังเออสอง สองรังถูกแล้วฮะ คือน้องมดง่ามแล้วก็น้องมดอีกคนหนึ่งนะ ตัวหนึ่งเลย นี่มดง่ามนะก็เลี้ยงเยอะเลย แต่พวกนั้นเดี๋ยวก็ เดี๋ยวย้ายบ้าน อี พี สองของน้องมดเนี่ย ให้ถ่ายกันอีกคลิปหนึ่ง เดี๋ยวว่าต้องไปเตรียมวัตถุดิบตรงนู้นก่อนเออเซนเซอร์หน่อยเออเซนเซอร์อะไรเนี่ยโฟกัสหน่อยตรงนั้นนะฮะเห็นไหม เออเดี๋ยวเราไปเตรียมกัน โอเค สำหรับคลิปนี้มีเรื่องมากพามาชมน้องๆ ความสวยงามของวัฒนธรรม วัดอาอาณาจักรมดกัน ครับนะสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็สวัสดีครับ